ประกันรถยนต์ป3บวกหรือว่าประเภท3บวกคุ้มครองอะไรบ้าง ไม่คุ้มครองอะไรบ้างวันนี้มาเล่ามาแชร์ให้ฟังครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับก็ อยากจะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังครับว่าประกันป3บวกครับที่เราทำอยู่นั้นคุ้มครองอะไรบ้างและไม่คุ้มครองอะไรบ้างครับ หนึ่งเลยครับประกันป3บวกครับจะคุ้มครอง กรณี รถชนรถครับ คุ้มครองกรณีรถชนรถหมายความว่าอะไรหมายความว่าจะซ่อมรถเรานะครับผมก็ต่อเมื่อมีคู่กรณีเป็นรถนะครับที่ขับเคลื่อนด้วยก๊าซแก๊สน้ำมันไฟฟ้านะครับยกตัวอย่างเช่นครับรถจักรยานไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้า รถที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันที่ขับเคลื่อนด้วยก๊าซแก๊ส LPG NGV ต่างๆเนี่ยครับถ้าเราไปเฉี่ยวไปชนกรณีอย่างนี้ครับจะซ่อมรถเราครับและรถคู่กรณีด้วยนะครับผมขอประกันของป3บวกนั้น มีข้อยกเว้นอยู่ว่าจะซ่อมรถเราต่อเมื่อมีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกนะครับและ จะต้องพิสูจน์ได้ว่ารถคันไหนคู่กรณีคันไหนมาเฉี่ยวมาชนเรานะครับยกตัวอย่างเช่นรถที่เขามาชนเราปุ๊บเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าอ๋อทะเบียนนี้นะ123ชนเรานะครับผมถ้าเขาอยู่ในที่เกิดเหตุครับ ประกัน3บวกคุ้มครอง แต่ ถ้าเขาหนีไปสมมุติเราไปจอดไว้ตามตลาดนัดนะครับตามห้างหรือว่าข้างทางนะครับมีรถมาเฉี่ยวมาชนเรา รถมอเตอร์ไซค์ก็ดีรถยนต์ก็ดีครับมาเฉี่ยวมาชนเราแล้วเขาหนีไป กรณีอย่างเงี้ยครับประกันรถยนต์ประเภท3บวกนั้นจะไม่ซ่อมรถเรานะครับไม่สามารถซ่อมรถเราได้นั่นเอง จะซ่อมรถเราก็ต่อเมื่อสามารถพิสูจน์ได้ว่าคู่กรณีนะครับคู่กรณี เป็นรถชนิดใดนะครับเช่นเรามีกล้องอยู่เนาะกล้องหน้ารถหรือว่ากล้องข้างทางนะครับ พิสูจน์ได้ว่ารถคันนี้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เขามาเฉี่ยวมาชนเรานะครับแล้วเขาหนีไปนะครับทะเบียน123นะครับถ้าอย่างเงี้ยครับประกันป3บวกนะครับหรือว่าประกันประเภท3บวกจะซ่อมรถให้เรานะครับ แต่ถ้าเขาเฉี่ยวเขาชนเราแล้วเขาหนีไปครับไม่สามารถซ่อมได้นั่นเองนะครับนี่คือเงื่อนไขของประกันประเภทป3บวกนะครับ จะซ่อมรถเราก็ต่อเมื่อมีคู่กรณีและพิสูจน์ทราบได้ว่าคู่กรณีเป็นรถนะครับผมนะครับที่ขับเคลื่อนด้วยก๊าซแก๊สน้ำมันไฟฟ้าอะไรก็ว่าไปรถจักรยานนะครับเขามาเฉี่ยวมาชนเรานะครับ เราไปชนเขาเนี่ยครับซ่อมรถจักรยานให้ไม่ซ่อมรถเราถ้าเราไปชนฟุตบาท ไปชนทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ยกตัวอย่างเช่นเราไปชนเซเว่นนะครับผมเราไปชนทรัพย์สินที่มีค่าที่ประเมินค่าได้รั้วของชาวบ้านนะครับร้านค้านะครับหรือว่า อะไรต่างๆนะครับที่ประเมินค่าได้ที่เป็นทรัพย์สินได้นั่นเองก็จะซ่อมให้คู่กรณีแต่ไม่ซ่อมรถเรา เราไปเฉี่ยวไปชน เสาไฟนะครับซ่อมให้เสาไฟ เราไปเฉี่ยวไปชนแท่น barrier แท่น barrier ได้รับความเสียหาย ไม่ ซ่อมรถเราแต่ซ่อมแท่น barrier นั่นเองนะครับประกันประเภท3บวกนะครับสมมุติว่าเราขับไปลงข้างทางครับไม่มีคู่กรณีฝนตกถนนลื่นกรณีอย่างเงี้ยครับจะไม่ซ่อมรถเรานะครับเราไปหลับในลงข้างทางสมมุติ นะครับไม่มีคู่กรณีเลยไปชนเสาไฟขาดหักเสียหาย2ต้น3ต้นก็จะได้รับ ความคุ้มครองซ่อมรถซ่อมเสาไฟฟ้าแต่ไม่ซ่อมรถเรานั่นเอง นะครับมีมอเตอร์ไซค์แว้นมาเฉี่ยวมาชนเขาปาดหน้าเรานะครับผมแล้วเราหักหลบ ลงข้างทางนะครับกรณีอย่างเงี้ยครับเราบอกเจ้าหน้าที่เคลมว่าอ๋อมีมอเตอร์ไซค์มาตัดหน้าเรานะครับแต่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามอเตอร์ไซค์คันไหนนะครับหรือว่ารถยนต์คันไหนครับเขามาปาดหน้าเราทำให้เราได้รับความเสียหายครับเราหักหลบนะครับเกรงว่าจะเฉี่ยวจะชนเราเราหักหลบลงข้างทางอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดกรณีอย่างเงี้ยครับถ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีรถคันไหน นะครับรถทะเบียนอะไรครับมาทำให้เราเนี่ยครับลงข้างทางเนี่ยครับประสบอุบัติเหตุลงข้างทาง ถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับประกัน3บวกก็จะไม่ซ่อม นะครับแต่ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าเอ๊ะคันเนี้ยสมมติทะเบียน1 2 3เนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามาปาดหน้าเรานะครับผมแล้วเขาทำให้เรารถอ่ะเราหักหลบเนาะเราหักหลบแล้วรถเราได้รับความเสียหายกรณีอย่างเงี้ยครับประกันเขาจะซ่อมให้เราเพราะว่าอะไรเดี๋ยวประกันเขาก็จะไปตามคู่กรณีครับว่าเฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์คันนี้รถยนต์คันนี้ทะเบียน1 2 3นะครับจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ครับเดี๋ยวเขาก็ไปตามกับขนส่งนะครับผมเจ้าหน้าที่ขนส่งนะครับว่าดูว่ารถใครเป็นเจ้าของอย่างนี้เขาก็จะให้มารับผิดชอบนั่นเอง ถ้าเป็นอย่างนี้ครับถ้าพิสูจน์ทราบได้ประมาณนี้ครับรถประกันประเภท3บวกหรือว่าป3บวกก็จะซ่อมให้เรานั่นเองนะครับเนี่ยครับหลักการง่ายๆมีอยู่แค่นี้ครับสำหรับประกันประเภท3บวกนะครับ สำหรับของประกันของมิตรแท้ประกันภัยนะครับประกันประเภท3บวกนะครับก็มีให้เลือกหลายแบบหลายแคมเปญนะครับมีตั้งแต่มีค่าเสียหายส่วนแรกและไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับสำหรับประกันของมิตรแท้ประกันภัยครับประเภท ที่ไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกหรือว่าประกันประเภท deduct นะครับผมเขาเรียกค่า deduct นะครับค่าเสียหายส่วนแรก ก็จะเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 6,200 บาทนะครับ 6,200 บาทครับก็จะซ่อมรถเรานะครับวงเงินอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับซ่อมทรัพย์สินคู่กรณีวงเงินอยู่ที่ 1 ล้านบาทถ้าคู่กรณีเสียชีวิตนะครับถ้าคู่กรณีเสียชีวิตก็จ่ายรายละ 500,000 คุ้มครองสูงสุด 10 ล้านบาทนะครับ และที่สำคัญครับ คุ้มครองนะครับผู้โดยสารที่นั่งไปในรถเรานะครับถ้าเป็นรถเก๋งนะครับใช้ส่วนบุคคลก็จะคุ้มครอง5ที่นั่งถ้าเป็นรถกระบะนะครับก็คุ้มครอง3ที่นั่งกรณีค่ารักษาพยาบาลนะครับคนละ 50,000 บาทแล้วก็กรณีเสียชีวิตก็ดูแลรายละ 50,000 บาทนอกเหนือจาก ความคุ้มครองประกันหลักนั่นเองนี่คือประกันเพิ่มเติมครับคุ้มครองเพิ่มเติมและที่สำคัญครับมีประกันตัวผู้ขับขี่ให้ด้วย ครั้งละ 200,000 บาทนะครับ ประกันตัวผู้ขับขี่ครับจะใช้ตอนไหนจะใช้ตอนที่ ไปเฉี่ยวไปชนกับคู่กรณีแล้วคู่กรณีบาดเจ็บสาหัสหรือว่าคู่กรณีเสียชีวิตนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเขาจะอายัดตัวเราไว้ กรณีอย่างเงี้ยครับก็จะมีประกันตัวผู้ขับขี่ให้วงเงินที่ครั้งละ 200,000 บาทนั่นเองนะครับ 200,000 บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ นี่คือ ความคุ้มครองดีๆจากมิตรแท้ประกันภัยครับผม ถ้าหากสงสัยนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมก็พี่เอ๋ประกันภัยครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าดีและมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ